นี่คืองานพระแท่นศิลาอาสน์นะฮะงานพระ เขาเรียกว่างานนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์ งานนี้ผมคิดว่าน่าจะมีมากว่า200 ปีแล้วนะฮะถ้า ตามตำรานะฮะไม่ใช่ตามตำราเนี่ยตามประเพณีเลยแหละเท่าที่ ทราบมานะฮะ พญาพิชัยดาบหักก่อนที่จะมาเป็นพญาพิชัยดาบหักก็เคยมาชกมวยที่วัดแห่งนี้นะ น่าจะก่อนตั้งแต่ยุครัตนโกสินทร์นะ ยุครัตนโกสินทร์ก็200 กว่าปีแล้วนะ200 กว่าปีแล้ว มีมาตั้งแต่ ดึกดำบรรพ์นะไม่ใช่ดึกดำบรรพ์สิขอ อภัยด้วยที่ผมพูดผิดนะมีมาตั้งแต่ เขาเรียกว่า จะเป็นโบราณหรือเปล่า ใช่คำว่าโบราณหรือเปล่านะครับทุกคนอย่าว่าผมนะผมอาจจะพูดผิดนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่ามีมานานแล้วนะครับ200 กว่าปีมาแล้ว มาหยุด2 ปี ในช่วงที่โควิดนะครับ ที่เขาไม่ให้จัดงานกิจกรรมงานวัดอะไรต่างๆตอนนั้นก็เลยปิดมา2 ปี ก็ปีที่แล้วก็เปิดนะครับปีที่แล้วเปิด แต่ก็คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าตอนนั้นมันโควิดยังไม่ซางแต่ว่ามาปีนี้นะ ก็คนเยอะนะ อย่างที่ผม พาเข้าไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับผมเดินจนเมื่อยแล้ว ผมเดินจนเหนื่อยแล้วผมก็เลยขี้เกียจถ่ายคลิปวิดีโอนะเพราะว่าข้างในมันจะมีเสียงเพลงเสียงอะไรด้วยนะครับมันก็จะมีปัญหาในการเรื่องการพูดคุยนะครับ ไม่ให้ดูบรรยากาศเนี่ย กลางวันก็มีกลางคืนก็มีนะครับ ตรงเส้นนี้ไปก็คือไปจังหวัดสุโขทัยไปอำเภอศรีสัชนาลัยนะฮะ ถ้าทางไปทางด้านนี้ก็เข้าตัวเมืองอุตรดิตถ์นะฮะเข้าตัวเมืองอุตรดิตถ์ก็ประมาณ10 กิโลเมตร ไฟแสงสีนี้แพรวๆเลยนะครับ
แล้วแต่ทำบุญก็ได้ ถ้าทำ100 บาทได้สมเด็จของนะครับ
งานนี้จะมีประมาณนู่นเลยฮะ วันที่อะไรผมไม่แน่ใจนะครับทุกคนนะต้องขออภัยในเรื่องข้อมูลด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้คิดว่าจะมาเที่ยวนะครับพอดี ทางบ้านเขาอยากให้พามาผมก็เลยมานะครับ ต้องขออภัยกับ FC จริงๆนะอ๋อนะผมเห็นแล้วฮะว่างานพระแท่นศิลาอาสน์ก็จะมีตั้งแต่วันที่ 25 จนถึงวันที่ 5 กุมภานะครับโน่น ป้ายอยู่ตรงนู้นนะครับงานนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์นะมีตั้งแต่วันที่ 25 จนถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์วันนี้ก็วันที่ 28 นะวันที่ 28 27 27 วันนี้วันที่ 27 นะฮะ27 ก็อีกหลายวันนะครับทุกคนกว่าที่จะ งานกว่าถึงจะหมดนะถ้าใครที่อยากจะมาไหว้พระขอพรนะฮะมาไหว้ได้เลยฮะมากราบนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์ได้เลยนะฮะ จับ GPS มาเลยนะผมคิดว่าทุกคนคงมาถูก ก็ เอางานบุญมาฝากกับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ
ยืนอยู่ด้านหน้า โยมที่ยืนอยู่ด้านหน้าเข้ามาด้านในในประรำพิธีเข้ามาพรจ้า
สงสัยไปเจิมหน้าผากมา เล่นของหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ได้คนเดียวได้3รางวัลเลยเอาละเดี๋ยวดูได้รางวัลอะไรนะครับเดี๋ยวดู ได้รางวัลใหญ่หรือเปล่า เลขที่ออกนะครับ74รางวัลที่ 1
โอ้ โยมเดี๋ยวนี้เขาเรียกลูกกันอย่างนี้แล้วเลย
รางวัลครั้งที่1 74 นะครับ74
โอ้ยโยมดิ แม่ฉันอยากไปนั่งตรงนั้นแต่ว่าเรา อาเชิญนะโยมจ๋าเชิญจ้ะไม่ค่อยเปิดไป
เดี๋ยวผมจะทำบุญกับ
ดีจังคือเสียง
โลงศพนะครับเพื่อช่วยเหลือคน
ถวายโตเลยนี่นะลูกเนาะอย่าลืมช่วยกันทำพูดนะ
ทุกข์ยากที่ไม่มี โลงศพใส่นะ
ชื่ออะไรลูกชื่ออะไร โอ้ยเรียนหนังสือเก่งๆนะลูกนะ อ่ะขอให้ลูกเลยโยม โชคดีมีความสุขหรือพ่อจะเอาเอง
ทุกมีความสุขยากครับ
สงสัยพ่อเขาอยากได้นะเธอนะ เชิญนะ
เลขที่ออกนะครับ74รางวัลที่ 1
โอ้ โยมเดี๋ยวนี้เขาเรียกลูกกันอย่างนี้แล้วเลย
รางวัลครั้งที่1 74นะครับ74
โอ้ยโยมดิ แม่ฉันอยากไปนั่งตรงนั้นแต่ว่าเรา อาเชิญนะ โยมจ๋าเชิญจ้ะไม่ค่อยเปิดไป
คนละ10 บาทนะครับผู้โชคการกุศลนะครับคนละ 10 บาทคนละ10 บาทเลย
วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเดินเที่ยวชมงาน
ทำบุญคืนกองทุนคุณธรรมจริยธรรม
พระแท่นศิลาอาสน์นะฮะ
10 บาทคนละ10 บาท
ตอนนี้ได้ถึงเวลาสวดในอาจารย์มหาวัชระ
งานพระแท่นศิลาอาสน์นี่ถือว่าเป็น งานที่มีมาตั้งแต่โอ้โห
นะถึงเวลาอาจารย์
ถ้าพูดถึงว่าความเป็นมานี่น่าจะประมาณสัก200กว่าปีได้นะ
ถวายเสียง
ถึงนะ
ที่การ
ผมว่า200กว่าปีนะเพราะว่า
ให้กับ
กรุงรัตนโกสินทร์เกิดมาได้200ปีแล้ว ตั้งแต่ยุค พญาพิชัยดาบหักก็คือนาย ชื่ออะไรนะผมก็จำไม่ได้นะ นาย ทองอะไรพันขาวนี่แหละเคยมาชกมวยสมัยก่อนนะเป็น ที่ผมเคย เรียนประวัติมานะครับ ก็มาหาชกมวยที่วัดพระแท่นศิลาอาสน์แห่งนี้นะครับ สมัยเมื่อสัก200กว่าปีที่แล้วนะฮะ ก่อน ยุครัตนโกสินทร์นะ งานพระแท่นศิลาอาสน์นะมีก่อนยุค รัตนโกสินทร์ก่อนรัชกาลที่1นะฮะ
6 ใบ20 บาทสว่าง
ซอยเยอะมากนะครับ เดินนี่หลงเลยแหละ นะ ถ้าจะให้เดินครบทุกซอยนะผมบอกว่าแม่ น่าจะประมาณ5 กิโลได้นะเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปนะจากความยาวของวัดเนี่ย
ถวายวัดหน่อย20 บาทเอง นามสกุลของเรานะครับเชิญเลยจ้าเอาปัจจัยจากตู้เนาะ สัก20 บาทเอาเชิญจ้า มาช่วยหลวงพ่อเนาะเป็นเจ้าภาพโคมไฟ นะครับเสียชื่อเสียนามสกุลกัน ถวายไฟ โคมไฟวัด
นี่โซนนี้เป็นโซนของกิน นี่โซนน่าจะเป็นโซนด้านล่างด้านล่างสุด นี่แม่ค้าไก่ทอด นี่พ่อค้าไก่ทอดมือไม่ว่างเลยอะวันละแสนได้ไหม วันละแสนได้ไหม แสนสาหัส <laughs> วันละแสน
พี่เคส2ชิ้น100เดียวเลยพี่ฟังสายชาร์จแบตมีนะลำโพงบลูทูธก็มีพี่ดังๆเลย ไม่ดังเราไม่ขายพี่ ไอติมก็ซ้ายมือเลยพี่10 บาทอร่อยอร่อย ไม่อร่อยไม่ขายพี่
นี่ฮะนี่เป็น เขาเรียกว่าเป็นอาหารพื้นบ้านของทางอุตรดิตถ์นะเขาเรียกอันนี้เขาเรียกข้าวพัน
ค่ะมีพันจ้ะ
มีพันเนาะ
จ้าจ้า
มีพันอันนี้เขาเรียก
ข้าวแคบ
ข้าวแคบนะข้าวแคบนี้เอาไปกินแบบ
อันนั้นข้าวหลาม
เขาเอาข้าวแคบเนี่ยมาพันกับเส้นหมี่จะกลายเป็นหมี่พันหรือว่าจะกินแบบเล่นๆก็ได้แต่จะกินแบบเล่นๆก็ได้ อันนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้ก็เรียกเป็น ข้าวขุบนะเอานี่ต้องเอาไปย่างเอาไปย่างแล้วมันจะเป็นใบมันจะแผ่นใหญ่ๆนู่นนะเห็นไหมเนี่ยนะทุกคน เนี่ยอันนี้นะ เวลาย่างแล้วจะขนาดนั้นเลยนะน้องๆกระด้งเลยนะใช่ไหม
ใช่
ใช่นะ วันนี้เป็นคืนที่3คนเยอะพอสมควร ก็เป็นโซนของกินนะฮะที่คนเยอะ แต่ถ้าเป็นโซนพวกเสื้อผ้าก็อยู่ทางในซอยอีกเยอะคนก็ไม่ค่อยเดินสักเท่าไหร่แต่คนจะเดินช่วงจังหวะนี้คนเดินหาซื้อของกินนะ ซอยนี้เป็นซอยเสื้อพวกของใช้นะครับสังเกตดูข้าวของใช้คนจะไม่เยอะนะไทยนะครับทุกคน นี่มะแขวนนะเนี่ยมะแขวนที่เอาไปใส่พริกลาบนะเป็นเม็ดผักชี อันนี้ดีปีนะดีปีนี้จะเป็น ทางภาคกลางน่าจะมีนะครับดีปี มีทั้งผักชีลาวอันนั้นเป็นเมล็ดนะฮะ ส้มปอยนะ ขมิ้นผง สมุนไพรเยอะแยะเลยนะ อันนี้ข้าวเหนียวดอย ข้าวเหนียวดอยดำ ข้าวก่ำดอย ขิง ฮะ เฉพาะเนี่ย เฉพาะสากเลยนะ
80 บาท
อ๋อ 80 บาท
เล็กใหญ่ราคาเท่ากัน
พอดีของผมมันหักเนี่ย <laughs> ไม่ ผมก็ว่าผมจะไปเจียหัวใหม่ดีหรือเปล่านะ
เดี๋ยว
แล้ว
80 บาท
ถ้าเป็นไม้อ่ะ
ไม้ 45
อ๋อ
เล็กใหญ่
100 <laughs> ทุกคน เดี๋ยวผมจะซื้อกระเป๋าเนี่ยเอาไว้ไปเดินป่านะ อันนี้ 800 ลดหรือยังเนี่ยตัวเนี้ย
ลดแล้ว ตอนแรกที่มาขาย 900 เดี๋ยวลองถามดู
อันนี้ก็ซื้อ กางเกงก็ซื้อแล้ว สามอย่างเลยนะ ก็บอกว่าปกติ 950 นะ <laughs> ไอ้ตัวนี้ อันนี้อีก 300 300 เป็น 1,100 อ๋อ อ่ะ 1,100 เอาอันนี้ใส่เลย
ได้แล้วอย่าให้เสียโอกาส ถ้าคุณโยมจ๋า